สวัสดีครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดี วันนี้เราก็มาทำความรู้เกี่ยวกับโรคไตอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยวิทยากร คุณวิสิทธิ์สมบัติชัยแสงนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นวิทยากรมาเล่าประสบการณ์
สวัสดีผู้ป่วยไตวายเรื้อรังทุกท่านนะครับผม
การเป็นโรคไตให้เรา ได้รับทราบกันครับ
ผมวิสิทธิ์สมบัติเชื้อแสงนะครับผม วันนี้เราผมก็จะมาเล่าเรื่องที่ โรคต่างๆที่เป็นแล้วก็ เล่าเรื่องแล้วก็พูดถึงเรื่อง คำถามในเพจของผู้ป่วยไตวายเรื้อรังนะครับผม ทีแรกนะ <laughs> ผมก็ตอนอายุสิบห้าเนาะเรียนหนังสืออยู่เป็นโรคฉี่หนูครับผม แล้วก็ ทำให้ไตมีปัญหา ต่อมาก็อ้วนครับ น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลจากการทำงานแล้วก็ ไออาหารการกินนะครับผมอันนี้ก็คือ รูปตอนที่อ้วนนะครับผมน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลนะครับผม ทีนี้พออ้วนปุ๊บเนาะ มันก็จะมี โรคต่างๆแทรกซ้อนเข้ามานะครับผมก็จะมีตอนที่ทำงานก็เป็นช่างกับเป็นเซลล์ซ่อม วัสดุสำนักงานไอ้ส่งวัสดุสำนักงานแล้วก็ ซ่อมเครื่องถ่ายเอกสารนะครับผม ก็ทำงาน เยอะไปหน่อยไม่ได้พักผ่อนขับรถส่วนมากจะขับรถแล้วก็ ทำให้ อ้วนแล้วก็มีโรคต่างๆแทรกซ้อนเข้ามานะครับผมแต่ตอนที่เราแข็งแรงนี่ก็คือโรคภัยมันมันยังไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับผม ก็ ยังแข็งแรงดีอยู่ นี่ตอนสมัย ที่ยังอ้วนๆอยู่นะครับผมน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลครับ ก็ถือว่าอ้วนมาก ทีนี้ ตอนนี้ ยู เอ็น เขาก็ประกาศแล้วนะใครเป็นคนที่น้ำหนักเกินเกณฑ์ก็คือ มีโรคชนิดใหม่ขึ้นมาคือโรคอ้วน <laughs> พอพออ้วนจากการทำงานแล้วก็เราพักผ่อนไม่เพียงพอ ขับรถแล้วก็กินอาหารไม่ตรงเวลาโภชนาการก็ไม่โอเคนะผม คือเริ่มแรกจากฉี่หนูมาแล้วแล้วก็เราก็ยังเป็นโรคอยู่แล้วก็รักษาอยู่ อ้วนแล้วโรคต่างๆที่ตามมาก็คือไขมันสูงคอเลสเตอรอลสูงเป็นเกาต์ด้วยครับผม พอปีพอสิบปีที่แล้วก็เส้นเลือดฝอยในสมองตีบ เดินไม่ได้เป็นปีไปนอนโรงพยาบาลประมาณ สองร้อยกว่าวัน <laughs> ปีนั้น ก็สงสารตัวเอง เวลาเราเข้าโรงพยาบาลเนาะสงสารตัวเองก็ไม่เท่าไหร่เนาะสงสาร พ่อกับแม่ผมเป็นคนต่างจังหวัดเนาะเป็นคนมหาสารคามแต่มาทำงานอยู่ที่ขอนแก่น พอเราเส้นเลือดฝอยในสมองตีบเนาะ ก็เป็นอัมพาตนอนอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ประมาณสองร้อยกว่าวัน ตอนนั้นน้ำหนักลงแล้วล่ะเจ็ดสิบกิโลแต่ ยังเป็นยังเป็นโรคอยู่ยังไม่แข็งแรงแล้วก็อัมพาตครึ่งซีกจะเป็น ซีกขวานะครับผมแต่เส้นเลือดสมองจะเป็นซีกซ้ายคือร่างกายของเราจะทำงาน ไขว้กันนะครับผมระบบระบบสมองกับการ ใช้งานของร่างกาย ก็ <laughs> เป็นหนักครับผม ก็เยอะครับ ไม่คิดว่าจะรอดมาได้ถึงทุกวันนี้ตอนนั้นก็เส้นเลือดฝอยในสมองตีบ ฝึกกายภาพบำบัดอยู่ สามเดือน เดินเดินไม่ได้นะครับผม พอน้ำหนักลงก็มี โรคเกาต์ เกาต์นี่ก็สำคัญ ทำให้ เป็นโรคไตขึ้นมาแล้วก็ เป็นไตวายแล้วนิ่วในไตด้วยนะครับผม เริ่มแรกตั้งแต่อายุ สิบห้าเนาะก็ไล่มา เรื่อยๆ พอ เป็นเลือดเป็นเส้นเลือดสมองตีบเป็นโรคเกาต์แล้วก็ไตวายเป็นนิ่วในไตนะครับผม ได้ฟอกไตครับเมื่อสิบปีที่แล้วก็ นานแล้วเนาะ ผ่านมา นานแล้วก็ฟอกไตอยู่ประมาณ สี่ปี แรกๆเราก็ ไปเข้าโครงการปลูกถ่ายไต ยังไม่ได้เข้านะครับผมแรกๆก็ขอของผมรักษาด้วยสิทธิประกันสังคมคือผมทำงานมาตั้งแต่อายุน้อยๆแต่ส่งประกันสังคมมาเรื่อยๆก็ไปขอประกันสังคมเข้าโครงการปลูกถ่ายทิ้งไว้แต่ยังไม่ไปขึ้นทะเบียนที่ไหน ไอ้ รูปนี้ก็คือรูปที่ เจาะคอแล้วก็ฟอกไตใหม่ๆนะครับผมจะตัวดำมาก ครับ ตัวดำมากแล้วก็ผอมนะครับผม สิ่งที่สำคัญที่ทำให้เราอยู่รอดก็คือเรื่องคุมเรื่องอาหารการกินกำลังใจ คนเป็นโรคไตส่วนมากนี่ <laughs> กำลังใจจะไม่ค่อยมีนะครับผมคิดบวกเข้าไว้กำลังใจแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารการกิน ฟังคุณหมอฟังคุณพยาบาลนักโภชนาการอย่าไปฟังอะไรที่มันนอกเหนือนะครับผมพวกอาหารเสริมพวกสมุนไพรเพราะว่าถ้าเรารักษาตามสิทธิ์อย่างที่แจ้งตลอดทุกครั้ง ไม่ต้องขายไร่ขายนาขายบ้านขายรถนะครับผมอย่างของผมนี่พ่อแม่ก็ยังไม่ได้ขายไร่ขายนาขายบ้าน แม้กระทั่งปลูกถ่ายไตเพราะว่า เรา เกิดที่ประเทศไทยเป็นคนไทยสิทธิการรักษาดีที่สุดในโลกเพียงแต่เราต้องทำตามขั้นตอนแล้วก็ทำตามที่หมอแนะนำไว้ นะครับผมหมอพยาบาลก็จะจัดล็อกไว้ให้แนะนำ เรื่องอาหารการกินก็จะมีนักโภชนาการมาคุยเรื่องยาแต่ก่อนที่เป็นฟอกไตแรกๆผมกินยาตกวันหนึ่งประมาณห้าสิบเม็ด โรคตอนนั้นมีอยู่ เก้าโรคพอเป็นไตพอเป็นนิ่วในไตพอเป็นไตวาย ฟอกไปปุ๊บลิ้นหัวใจโตครับตามมา ลิ้นหัวใจโตตามมาเพราะว่า เราฟอกเครื่องเนาะแล้วก็ ดึงน้ำหนักทีละเยอะๆไขมันก็เยอะอย่างเงี้ยตัวกรองแต่ก่อนนี่ซื้อเองครับแต่ตัวกรอง จ่ายที่ สองพัน ครับผมเพราะว่าแต่ก่อนตัวกรองก็แพงเนาะ พูดถึงเมื่อ นานแล้ว เจ็ดแปด ปีที่แล้วตอนนี้ก็ปลูกถ่ายไตมาสี่ปีแล้วจะห้าปีแล้ว ก็ผ่านมา พอเราฟอกไตไปนานๆฟอกด้วยเครื่องเนาะก็จะมีลิ้นหัวใจโตแต่สำหรับคนที่ ล้างช่องท้องก็จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับผมเพราะว่า มันไม่ได้หัวใจเราไม่ต้องไปปั๊มสู้กับเครื่องฟอกไตแต่ก่อนค่าเลือดก็จาง ซีดเขาเรียกซีดเนาะค่าเลือดก็ซีด ก็ฉีดยาบำรุงแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารการกิน เรื่องกินไข่ มีคนถามมาเยอะแยะว่าเป็นโรคไตระยะสาม สี่ ห้าต้องกินไข่เยอะไหม ยังยังไม่จำเป็นนะครับผมถ้าฟอกไตแล้วล้างช่องท้องนะต้องกินไข่เยอะเพราะว่าโปรตีนมันรั่วอัลบูมินมันน้อยทำให้เราบวมนะครับผมบวมน้ำ ถึงแม้เราจะฟอกไต อันนั้นเจาะคอนะครับผมอันนี้คือตอนฟอกเครื่องไตเทียมอยู่ที่ขอนแก่นนะครับผม ดูสภาพร่างกายตอนนั้นคือ เขาวัดมวลรวมของร่างกายให้พยาบาลให้ อายุ ห้าสิบห้าปี ดัชนีมวลรวมของร่างกายคนอายุสามสิบกว่าปีตีให้เป็นห้าสิบห้าปีเพราะว่าเขาดูจากตรงไหนเขาดูจากไขมันในร่างกายเราคอเลสเตอรอลในร่างกายเราแล้วก็น้ำหนักแล้วก็หลายๆอย่างรวมๆกัน พยาบาลที่ศูนย์ฟอกไตเขาก็ มาคำนวณแล้วก็วัดให้นะผมแล้วก็ ดูแลเรื่องอาหารการกินแล้วก็มาวัดใหม่เรื่อยๆ เพราะว่าตอนนั้นเห็นผมฟอกไตไปได้สักประมาณ สาม สามปีจะสี่ปี คุณหมออาจารย์หมออยู่ที่โรงพยาบาลศรีท่านก็ แจ้งพยาบาลที่ฟอกไตนะว่าน้องให้น้องให้ให้ผมเนาะน้องคนนี้เอาเข้าโครงการปลูกถ่ายไต ก็คือเราก็มีความหวังแล้วก็พยายามกินแล้วก็ดูแลร่างกาย ตามที่พยาบาลแนะนำแรกๆก็จะมีถกเถียงกันบ้างนะครับผมผิดใจกันบ้างกับพยาบาล เพราะอะไรเพราะว่าเขาอยากจะให้เราอ่ะ ดีขึ้นกว่าเดิม นะครับผมดีขึ้นกว่าเดิมก็ตอนที่ได้เปลี่ยนไตก็ ครบปีก็มีการท้าทายกันว่าเออเจอกันงานวิ่งมินิสิบกิโล <laughs> พอผมไปวิ่ง วิ่งได้สักห้ากิโลก็เหนื่อยแล้วก็เดิน ไอ้พยาบาลที่ฟอกไตด้วยกันที่คลินิกฟอกไตที่ไอ้ขอนแก่นเนาะไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเขาก็เรียกวิสิตวิสิตไอ้ผมก็ มองหาใครว่า พอเดินมาใกล้ๆ เข้ามาวิ่ง กับลูกชาย กับแฟน ตอนที่ผมจะเข้าโครงการ เขาไปคลอดพอดีครบปีเออลูกชายเขาใหญ่แล้ว ปีกว่าๆมาวิ่งด้วยกันแล้ว ก็ดีใจครับผมก็คือฝากไว้เลยนะครับผมว่าคนที่รักเราเขาจะเตือนเราเขาจะบอกเรา ว่าเราสภาพร่างกายเป็นยังไง ไปกินอะไรมา เนี่ย น้องพยาบาลจะบอกไปกินอะไรมาทำไมเครื่อง มันดังตลอดเลย ทำไมไปกินน้ำมาเยอะต้องดึงน้ำเยอะ เดี๋ยวหัวใจก็จะวายตาย อย่างนี้ก็มีก็คือ คนที่รักเราเขาจะเตือนเราแล้วก็ฝากเรื่อง คนป่วย <laughs> ที่อยู่กับ ลูกกับเต้าหรือคนดูแล ก็ เราต้องอาศัยเขาเนาะเราเป็นคนป่วยบางทีเราไปไหนไม่ไหนได้ก็ต้องอาศัยก็ต้องคุยกับเขาดีๆหน่อยเพราะว่าบางทีก็อยู่ด้วยกันก็มีกระทบกระทั่งกันมั่งอย่างผมก็มีกระทบกระทั่งกับ กับแฟนกับพ่อกับแม่บ่อยๆ ให้เราก็อยู่ต่าง ต่าง คนละจังหวัดกับพ่อกับแม่เพราะว่าเราเป็นอะไรมาก็ต้องเป็นแฟน คำไหนที่ฟังไม่ได้ ก็ทนเอา <laughs> สำหรับคนที่ สำหรับคนที่ เป็นคนดูแล คำไหนที่ผู้ป่วยพูด ก็ทนเอาเพราะว่าบางทีค่าของเสียมันเยอะ ก็มีมั่งที่พูดไม่เพราะโวยวายเพราะว่า มองดูคนอื่นไม่ป่วยแต่ตัวเองป่วย ก็ท้อเนาะก็คิดเยอะ ไม่อยากจะให้คิดเยอะครับอยากจะให้คิดบวกยังมีผู้คนมากมายที่ ฟอกไตเหมือนเรา ดูแลสุขภาพดีเหมือนเราแล้วเขาก็ได้โอกาสนั้น อย่างเมื่อ ไอ้ สองอาทิตย์ที่แล้วที่ผมโพสต์ในเพจนะครับในในเพจนะครับผมว่า ล้างหน้าท้องมาสิบแปดปี ได้ปลูกถ่ายไต คิดดูครับสิบแปดปี ความพยายามความพยายามเขาจะขนาดไหนแล้วก็หาเงินเลี้ยงตัวเองทำงานด้วย ก็ยอมรับหลายๆคนที่ ดูแลครอบครัวได้แม้กระทั่งป่วยแล้วก็ดูแลคนอื่นได้ดูแลตัวเองได้แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองได้ดี ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก เห็นน้องคนนึงโพสต์มาวันนี้ก็บอกว่ามีปัญหาเรื่อง ลิ้นหัวใจบอลลูนไม่ได้ อย่างของผมก็ไปใส่ขดลวดมาเหมือนกันหลอดเลือดหัวใจตีบก็สลบไปครับผมหัวใจขาดเลือด นี่ล่าสุดก็ไปฟังผลพาราไทรอยด์มาครับ ผ่าตรงคอ พาราไทรอยด์มีสี่ต่อม ควบคุม แคลเซียมควบคุมกระดูก ในร่างกายเรา น้องเขาถามว่าห่วงแต่เรื่องทำงาน แต่ก่อนผมฟอกไตผมก็ทำงานนะครับผมคือปกติเขาให้เป็นเงินเดือน วันไหนไม่วันเขาก็หารเป็นวันให้วันไหนเราไม่ได้มาทำงาน เขาก็ไม่ให้ค่าแรง แต่วันไหนเราทำงาน เราก็ได้รับค่าแรงแต่ เราก็ต้องใส่ใจงานเพิ่มอีกเท่านึงของคนอื่นเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ทำเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะครับผม แล้วก็อย่าลืมใครที่ฟอกไตแล้วก็ มีสิทธิ์ของประกันสังคม จะมาตรา สามสิบสาม หรือสี่สิบหรืออะไรนี่แหละ เขาจะมี เบิกชดเชยรายได้นะครับผมก็ลองไปปรึกษากับประกันสังคมดูว่า ขั้นตอนอะไรยังไง ขอหนังสือตัวไหน นะครับผมไปเบิกดู รวบรวมสามเดือนไปเบิกครั้งหนึ่ง ของผมก็ผ่าตัดพาราไทรอยด์หลังปลูกถ่ายไตนะครับผมทีแรกทีแรกหมอแผนแผนว่า จะผ่าตัดพาราไทรอยด์ก่อน ปลูกถ่ายไตแต่ทีนี้ไตมันมาก่อน ก็ต้อง <coughs> ได้ไตก่อนแล้วค่อยมาซ่อมทีหลังทุกวันนี้ก็ เปลี่ยนไตก่อนแล้วซ่อมทีหลังโรคเก้าโรคสิบโรคก็ยังอยู่กับผมแต่เราดูแลเรื่องอาหารการกิน แล้วเราก็ไม่ต้องกินยาเพราะว่าค่าเลือดเราได้ เกาก็ยังอยู่นะครับผมเกาก็ยังอยู่ ลิ้นหัวใจโตก็ยังอยู่หลอดเลือดหัวใจตีบก็ยังอยู่นะครับผมไขมันก็ยังอยู่แต่เรา ก็ดูแลเรื่องอาหารฝากไว้สำคัญที่สุด ให้กำลังใจบอกแนวทางผู้คนป่วยเพิ่งเข้ารับการรักษาใหม่ๆด้วยครับ ก็อย่างที่แจ้งครับผมหมอบอกให้ทำอะไรแนะนำอะไรก็ทำตามหมอ แนะนำนะครับผมอย่างพี่ยุทธ <laughs> เดี๋ยววันหลังจะให้พี่ยุทธมาพูดเรื่องให้กำลังใจและบอกแนวทางของผู้ป่วย ของผู้ป่วยใหม่ๆเพิ่งเป็นนะครับผม ก็จะมีอยู่ ห้าระดับเนาะ อี จี เอฟ อาร์ อยู่ในเพจก็มีลองลองค้นศึกษาดูแล้วก็อย่าไปคิดอะไรมาก ถ้าเราป่วยก่อนเราดูแลตัวเองร่างกายตัวเองให้ดีๆก็อยู่กันไปนานอย่างของผมก็อยู่กับโรคมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วแหละ ก็พยายามคิดบวกครับผม ถ้าลางานบ่อยเพื่อนร่วมงานก็เหนื่อยค่ะ <laughs> อันนี้ผมผมก็ไม่รู้นะของผมคืองานเขาจะแยกแผนกกันวันไหนผมไปฟอกงานผมก็อยู่อยู่ตรงนั้นแหละวันหลังผมก็มาทำ ครับผม ลองลองลองหาจุดที่มันเป็นจุดกลางๆดูแล้วก็คุยกับหัวหน้างานเราแล้วก็ ไอ้ฝ่ายของบริษัทนะผมสิทธิ์จ่ายตรงฟอกไตไปสักกี่เดือนคะถึงทำเรื่องปลูกถ่ายไตได้ครับพี่ อันนี้ก็คือ แม่เพื่อนเป็นโรคไตเนาะฟอกไต ให้ดีที่สุดนะครับผม หกเดือนขึ้นไปครับ ล้างช่องท้องหรือว่าฟอกไตด้วยเครื่องไตเทียม เพราะว่าถ้าเราไปเข้าโครงการปลูกถ่ายไต เลย ทันทีเขาก็ไม่รับอยู่ดี ก็ต้องมีการเคลียร์ของเสียออกก่อนนะครับแรกๆแล้วก็ปรึกษากับคุณหมอ ที่รักษาเราอยู่ ที่โรงพยาบาลนะครับผม ไม่ใช่ ปรึกษาหมอที่ศูนย์ฟอกไตเราด้วยแล้วก็ปรึกษาหมอที่ โรงพยาบาลที่เรารักษาอยู่ แล้วก็สอบถามเขาดูว่ามีที่ไหนรับปลูกถ่ายไตแล้วก็เราควรจะไปที่ไหนอะไรยังไงเพราะว่าคุณหมอจะ รู้ดีที่สุดแล้วก็แนะนำเราถูกต้องที่สุดถ้าคุณหมอไม่มั่นใจคุณหมอก็จะเรียกพยาบาลมาถามนะครับผม ก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงปลูกถ่ายไต ให้สักหกเดือนก่อน อย่างน้อยก็เป็นการเคลียร์ของเสียนะครับผม ตอนนี้ก็